เรื่องที่ 2 ที่อยากที่จะเอามาพูดคุยกันค่ะนั่นก็คือตัวเลข non farm payroll ที่เราคุยกันต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีการไล่นะคะหัวหน้าของ Bureau of Labor Statistics Commissioner นะคะคุณอิริก้าออกไปค่ะ ซึ่งตัว BLS เนี่ยนะคะก็คือหน่วยงานในการรวบรวมสถิติของตัวเลขจ้างงาน ตัวเลขการว่างงานพวก unemployment แล้วก็ non farm payroll ค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมตัวเลข non farm payroll เนี่ยมันถูก revise down ปรับลดลงถึง 280,000 กว่าตำแหน่งเนี่ยนะคะ มันเป็นไปได้ยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะเชื่อตัวเลข non farm ได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ปรากฏว่าใน Bloomberg Odd Lot เนี่ยเขามีการไปสัมภาษณ์ chief ของตัว BLS คนก่อนนะคะ ก็ทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ non farm payroll เนี่ยเขาสำรวจยังไงค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ หน่วยงานนี้เขาจะ send out survey ค่ะ ส่งแบบสอบถามออกไปให้บริษัทเป็นแสนแสนบริษัททั่วอเมริกาเลยนะคะแล้วให้บริษัทเหล่านี้กรอกกลับมาค่ะว่าเดือนที่ผ่านมามีการจ้างงานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาควรจะส่งกลับมาภายในสิ้นเดือน สมมติส่งฟอร์มออกไปต้นเดือน บริษัทเหล่านี้ควรจะส่งฟอร์มกลับมาภายในสิ้นเดือนนะแต่ไม่ใช่ทุกบริษัทที่สามารถกรอกแล้วก็ส่งกลับมาได้ทันค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเดือนแรกเนี่ยบริษัทเหล่านี้ส่งกลับเข้ามาแค่ 68%ของ survey ที่ส่งออกไปค่ะ มันก็เลยทำให้ตัว non farm payroll ที่เราเห็นตัวเลขแรกเนี่ยมันดูแบบมันสะท้อนแค่ประมาณ 68%ของบริษัททั้งหมดใช่ไหมคะ ทีนี้พอเดือนที่ 2 เขาบอกว่าก็จะได้ survey คำตอบกลับมาเพิ่มมากขึ้นคำตอบกลายเป็นตอนนี้ 83%ของบริษัทที่เราสำรวจนะคะ เพราะฉะนั้น survey ครั้งที่2เนี่ยก็จะดูมีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เดือนที่3เนี่ยกลายเป็นว่าบริษัทเขาส่งฟอร์มกลับมาแทบจะครบแล้วประมาณ 93%เพราะฉะนั้น revision ครั้งที่3เนี่ยก็จะสะท้อนภาพความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขของเดือนแรกที่ non farm payroll ประกาศออกมาใน week แรกของวันศุกร์เนี่ยมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันสะท้อนแค่ประมาณ 68%ของบริษัทที่ทางการ survey เท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ตัวเลขมีการคลาดเคลื่อน นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมตัวเลข non farm payroll ของที่ประกาศออกมาในเดือนแรกเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าไม่ได้สะท้อนความเป็นจริง แล้วก็ต้องมี revision มีการปรับประมาณการในเดือนที่ 2 แล้วก็เดือนที่ 3 นะคะ มันมาจากวิธีในการสำรวจบริษัทเหล่านี้นั่นเองค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเคลียร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าวิธีที่เราดู non farm payroll เราต้องดูยังไงนะคะ แล้วเราต้องดู revision หลังจากนั้นด้วยค่ะ